แม่งกรีดอย่างเดียวเลยวะ
ยังไม่มา
คืออะไรเนี่ยนะ
เมื่อท้าวพังคี ซึ่งแปลงร่างเป็นกระรอกเผือก ถูกทำร้ายจนถึงแก่ความตาย ทำให้พญานาคผู้เป็นบิดา โกรธแค้น จึงรวบรวมเหล่าพญานาคนับหมื่นนับแสนตัว ถล่มเมืองจมลงใต้บาดาลทันที
ร้อนค่ะแต่ก็อดทนอยากดูค่ะ
จึงเกิดเป็นหนองน้ำที่ปรากฏอยู่ ในปัจจุบัน
มาดูลูกเหรอคะ
ค่ะ มาไม่ทัน
สีฟ้ากับสีรถข้างค่ะ โอ้ได้กล้าเป็นสีแดงแสดงว่าสีนี้ด้วย นี่ก็6/1ด้วยค่ะ6ห้องเก่งนะ
โศกนาฏกรรมความรัก ระหว่างหนึ่งหญิงและสองชาย จบลงด้วยความโศกเศร้า ย่อมสะท้อนให้เห็นได้ว่า หากบุคคลตกอยู่ภายใต้ โลภะ โทสะ และโมหะ ครอบงำแล้ว บุคคลผู้นั้นไม่อาจดำรงตนได้อย่างปกติสุข
<laughs>
กระทะสวย อันด้านจับ
จุดเทียนบวงสรวง วอนเทพเจ้า สวดมนต์คำเช้าถึงเคารพธงธง
เขาพูดยังไงวะ
โอ้ชีวิตน้อยล้วนรอความตายทุกคน
กูมันเล่าเลยตายแม่งต่ำตีหน้ากูเลย
หลีกไปไม่พ้น ทุกทนและท้อใจ ต่างคนเกิดแล้
ใช้กันนะ
วต้องไป ชดใช้เวรกรรมจากจร ทำบุญทำทานกันไว้เถิดเกิดเป็นคน ไว้เตรียมผจญชีวิตใหม่ เคยทำบุญทำคุณปางก่อนใด ขอบุญคุณไปชีวิตหน้า
ไม่ได้แล้วเหรอ
ทนทรมานมามากแล้วจะกราบลา แสงเทียนบูชาจะดับไปแสงเทียนบูชาดับลับไป
แม่งโคตรเท่นะ แม่งไอรอนแมน
ด้วยจงรักภักดีในพระเมตตา เหล่าไพรฟ้าข้าแผ่นดิน ถิ่นสยาม
เฮ้ยดีป่ะ
สำนึกใน น้ำพระทัยอันงดงามทั่วเขตคามในยามนี้ไม่ลืมเลือน
แม่งยืนนิ่งเลย
ขออัญเชิ
ขาดเบิด
ญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วทิศสถาน อภิบาลพระพรฟ้าสง่าสี ขอถวายความจงรักและภักดี ปวงไทยนี
พี่เชฟเมื่อยละ
้ ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ปวงไทยนี้
ขอให้พลาดนะ
ขอพระองค์
พ่อ
ทรงพระ
บางคนมันบอกแล้วโอ้
ส่วนมากหลีดพูดนะ
พี่มีได้สักคน